เดี๋ยวต้องว่ากาตาเริ่มมาตอนจมนี่เดี๋ยว ไม่ต้องนะ ไม่อยากบอกเลยเหรอ
มาถึงนี่ต้องไม่เป็น
ลุ้นกันมาลุ้นกันมาลุ้นกัน เดี๋ยวก็ยกก็ยกก็ยก เออจุบเออจุบเออจุบขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโว้ มีแต่วิญญาณกุ้ง สวัสดีครับตอนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอยู่บ้านเรา ไม่ขึ้นเขา ก็ลงเลครับ ในนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูการจมมุงกุ้งกัน นี่แหละครับหน้าตาของไอ้เจ้ามุงแต่ว่านั้น ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วนะครับ แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่า ไอ้มุงเนี้ยก็เอาไปให้ไรเขาพาไปทำกินมันเปลือ นั่นนี่ครับผมและก็ทีมงานจะพาท่านผู้ชมไปสาธิตการจมมุงกุ้ง แต่ว่าออกตัวก่อนหน้านี้ว่า ทีมงานทุกคนและก็ผมด้วยไม่เคยมีประสบการณ์ในการจมมุงกันเลยแล้วก็มุงนี่ก็สารภาพตามตรงว่ายืมมานี่ครับ นี่แหละครับเหยื่อที่เราใช้ในการ จมมุงในวันนี้ในการหน้ากุ้งนี่คือ เปล่าที่เราได้เผาไว้แล้วเลยเดียวจะสังเกตได้ว่า เปล่านี่พอเผามันจะมีน้ำมันมันออกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ความหอมนี่มันดึงความหอมออกมาได้มากเลย แล้วก็นี่ถือว่าจะเป็น เนี่ยหล่อชันดีในการจมกุ้งในวันนี้ ไม่รู้ดีไม่ดีนะต้องไปลุ้นกัน ไปจมกุ้งกัน นี่เรากำลังบุกไปในป่าปามแล้วก็ป่าจาก เพื่อที่จะไปจมมุง ตามแผนของเราคือเราทำตอดมันกินกันใช่ไหมพี่ปะ เพราะว่ากุ้งนี่ถ้าทำตอดมันน่าช่วยเลยกุ้งไอ้ปั่นแต่ก้าวในมุงนี่ เราแล้วแต่ก็อยากมุงอีกบ้าง เดี๋ยวมันมุงเดี๋ยวก็ไว้นอนนั่นนะ นี่นะครับหน้าตาของมุง มันก็ยกมันมุงจริงแหละ ยกมันมุงส้มรอมมันนะพี่ปะนะ ให้มือโปรให้ความรู้กับท่านผู้ชมอิดว่า เราก็จะจมในเตปันปื้อคิดว่ามุง
อ๋อตามเบียร์
กับ <laughs> ไม่อยากบอกเลยเหรอ
เตมาถึงนี่ทำไมเป็นตะกุด
เตมาบอกความแบบอยากกินล้วนๆ ไม่ได้ว่าได้ศึกษาหลวงหน้าไม่ได้ตั้มกงตั้มไก่เลย เรามาปึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติล้วนๆเลย
มุงนี่ก็ยืม
<laughs> มุงก็ยืมมาครับ วันนี้ที่ว่าเอามาซ้ำมันที่เป็นทริปทดลองว่าจะได้ไหมถ้าได้เราจะได้ไปทำเมนู ทอดมันกัน
เราจะแฟนกันอย่างดีนะ
มัน <laughs> ได้คนแป้นกันอย่างดี เนี่ยมะพร้าวเผา น่าจะอร่อยนะเพราะว่าก้นกินมาเบาเลยร่อยจริง ก็ต้องว่ากาตาได้ไหมตอนจมนี่พี่เบล ไม่ต้องนะ <laughs> อ๋อตอนมาจมนี่ต้องมีเคล็ดไอ้คืออยากกินข้าวใช่ไหมพี่เบล กินได้โรตีไหม พี่เบลถ้าได้จดราดนี่คือแบบท่านผู้ชมเฮเลยนี่พี่เบล ทุกคนจะ <laughs> ครับ มุงซ้ำอันที่เราได้ไปจมไป จมกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็บอกตามตรงว่าเราก็ไม่มั่นใจว่ามันจะติดไหม ถ้าติดนี่คือปาฏิหาริย์ใช่ไหมพี่เบล <laughs> ก็จะรอเวลาครับรอเวลาเพื่อให้ กุ้งหมักข้าวในมุงของเรา อาจจะใช้เวลาประมาณ ครึ่งวัน อันนี้เราให้เวลามากนิดเพราะว่ามีอยู่3อัน ก็ถ้ามีเวลายิงมากับกุ้งมันก็ยิงข้าว เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะได้กุ้งมาไหม แล้วก็เราจะได้รังสรรค์เมนูอะไรกัน ไป โอ้ยนี่ก็เดี๋ยวไปทางไหนอ่ะ พี่บิวนี่ลูกจากที่เราได้ไปเอามาโดยไม่บอกเลยเดี๋ยวนี้เราจะเอามาทำอะไรครับพี่บิว
เจ็บแบงหน่อยเจือมเล่ใช่ไหม
เจ็บแบง <laughs> เจ็บแบงวัวเลยเด้อ
โก้
ควันยังไม่เป็นที่นะ <laughs> เจียมเลยอะ
ไม่เคยรับแต่ผมต้องไปเลย
เจือมใช่ไหมพี่บิวแต่เดี๋ยว
เจียม
เดี๋ยวลองเลยผมก็ไม่เคยกินที่
แต่ว่า โอ้กุ้ง น้องคือยังถ้าตูเจียมกันได้แต่เดียว
มันกุละเจือมกันเลยพี่บิว
โอ้ก็ละเจียม
ในระหว่างเรารอที่จะไป ยกมุง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราได้ ขโมยลูกจากมาครับเล็กเดียว อย่างเรียกว่าขโมยนะอยากว่าหยิบมาไม่ได้บอกเจ้าของนั่นนะ แต่ว่าถ้าเจ้าของ ได้เล่คลิปนี้ก็ต้องขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่า
ผมก็
ผมก็มาทำคอนเทนต์นะครับ <laughs> ก็เป็นเมนูที่ผมและก็อีกหลายๆคนยังไม่เคยกินครับนี่ก็คือเป็นครั้งแรกเหมือนกันของเชฟแบงค์ของเราเชฟประจำช่อง ตอนนี้เชฟแบงค์กำลังปรุงอยู่
แต่มันว่านๆขึ้นนี่นะ
เป็น ทำไมมันหวานๆกันนี่ไม่งั้นถ้าไม่หวานก็จะไม่เหยียกบาดเจียมใช่ไหมพี่ฟ้า เดี๋ยวมารอลุ้นครับแต่ว่าดูจากหน้าตาแล้วดูดีครับดูดี
คนตั้ม
คนตำก็ดูดีครับ ต้องย่อก่อนไม่งั้นเดี๋ยวคนตำอด <laughs> เดี๋ยวมากิน ลูกจักเชื่อมกันครับ นี่นะครั้งแรกในชีวิตของกระผมในการกิน ลูกจากลอยแก้วใช่ไหมปะ
เรือในลอยอยู่ใน
ลอยอยู่ในแก้ว <laughs> ต้อง กินเลยนะ
เนื้อสัมผัสมันไหนได้ เนื้อมันไกลๆเลย
ปลาหอน
เดี๋ยวมันไกลๆนู่นลูกโดดลูกโดด
ลูกโดด
เออไกลๆเลยครับ
ลูกโดดผมนานไม่ได้กินแต่ว่า อาจจะเมื่อลูกโดดนะพี่ปะนะแต่ว่าผมว่าเหมือนปลาหอนแล้วปลาลูกโดดไม่เคยกิน
อ่า แต่ไม่เหมือนไอ้นู่นนะ
อร่อยว่ะ
ไม่เหมือนลูกจากนะ
มันเหมือนอะไรหรือเปล่า
จากที่เราเจอกินแต่ละหนูจำหน่วยเอียด
ไม่เหมือนเลย
เออนี่เรามาออนแรง
แล้ว ลูกจากที่เรากินนั้นลูกจากไหมหรือว่าลอยได้
ลูกจิต
ลูกจิตอ่ะ
ส่วนหมักในตลาดมันลูกจิตนะ
แฟนรายการคนไหนรู้ว่าคอมเมนต์มาบอกกันได้ว่าไอ้ลูกจากที่เรากินกี่นั้นผมว่าไม่ใช่ลูกจากนะเนี่ยหน้าตาของลูกจากแต่จริงนะแต่
อันนี้หน่วยเต้าอะไรเนี่ยนะ
อันนี้น้อยเต้าตึงไอ้น้อยแบบตึงด้านในมันจะแก้งๆนะลูกจากนะอันนี้มันหนุ่มต่างๆนั้นเลย
อันนี้ก็ที่ว่ามันยังอ่อนนะมันยังหนุ่ม
มันยังอ่อนนะ
มันอยู่ในช่วงอายุตัดน้ำ
แต่ว่าแก่ๆละเอียดมันก็
แต่แน่นๆแข็งๆวันนี้นะ
เกี่ยวอยากริดนะแต่ถ้านอนมันจะกรึบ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 
แต่เราจอไปให้อ่อนๆนะร้อยเลย
เอานอนเราจอบแล้วนะ <laughs> หมายถึงลูกจากใช่ไหม
จ้า
ได้แล้วไหม
ไปครับ ตอนนี้เราได้กลับเข้ามาอยู่ในป่าจากอีกแล้ว การจมมุงในครั้งนี้นะครับผมอยากให้แฟนรายการทุกคน ช่วยกันภาวนา เพื่อให้ปาฏิหาริย์มันมีจริง ปาฏิหาริย์แต่เราจะได้กุ้งเยอะแยะมากมาย เพราะวันนี้มาด้วยความ ไม่มั่นใจกันสักคนเลย เดี๋ยวเราลุ้นกันให้เวลาภาวนา15 วิเดี๋ยวเราลุ้นกันว่าเราจะได้กุ้งมาไหม ไป ตอนนี้เรามาตึงมุงอันแรกของเราเป็นที่เรียบร้อย รู้เปล่ามีหวีแววไหม แวว น้ำแววกุ้งก็แวว ตามแป้นของเราคือเราทำทอดมันกินกันใช่ไหมพี่ปะ อันที่สองครับครับอันที่สอง เจอแต่วิญญาณกุ้ง ยังมาพี่ปาวันนี้
อันนี้
ก็ได้ที
นี่นะ ตัวอยู่แต่ว่า เลือดแต่ว่า
เฮ้ย ใครมากินกุ้งเราได้แล้ว
เนี่ยนี่ออกไปแล้วน่าว่าตัวเฮ่เลยมึง
โอ้เยื่อพี่ปะ ตามแป้นของเราคือเราทำทอดมันกินกันใช่ไหมพี่ปะ เตรียมบอกเขาเลย ตามว่าเกือกอีลุดขึ้นมาไหมท่าน มาลุ้นกันนะครับว่าเกือกผมจะลุดขึ้นมาจากโคลนตมไหม มันต้องมีเทคนิคการยกครับเราต้องยกให้ตีนเป็นแนวตั้ง ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เอ๊ะ ลุดมาแล้วเกือก พี่ฟ้าไม่บอกตรงนี้ยังกับดัก <laughs> ไปกันต่อ โจเบสหรือว่าโจเบส แล้วก็มาถึงความหวังสุดท้ายของพวกเราไม่ขึ้นเขาลงเลในวันนี้โอ้ยอันนี้จมมาด้วยพี่บ่าว อันนี้จมอยู่ อันนี้จมอยู่เลย มีลุ้นมีลุ้นอันนี้ ก็จะแป้นก็ยังดีวันนี้ตอดมัน ลุ้นกันมาลุ้นกันมาลุ้นกัน เดี๋ยวก็ยกก็ยกก็ยก เออจึบเออจึบเออจึบขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วว้าวนี่กุ้งอ่ะไปเปล่า <laughs> มีแต่วิญญาณกุ้ง กุ้งตัวเป็นๆอยู่ไหน ตามแป้นของเราคือเราทำตอดมันกินกันใช่ไหมพี่ปะใช่ครับ
รีบเปิดอยู่เลย
จริงเหรอ <laughs> อ๋อนี่คือเหตุผลเด็กกุ้งให้ไปได้ไหม ซิปไม่ปิดตี อยากให้เพื่อนๆทุกคนมองทริปการจมมุงกุ้งของพวกเราในวันนี้ให้เป็น ชื่อว่าเป็นทริป ทดลองนะครับทริปนี้ที่เป็นทริปทดลองเพื่อที่จะเผยแพร่และก็กว้านหน้าผู้เชี่ยวชาญในการจมมุง เพื่อที่จะพาเรามาแก้มือในรอบหน้าตามแผนของเราคือเราทำตอดมันกินกันใช่ไหมพี่ปะ
ตั้มตอดมันกินกันจะไม่ละ